สวัสดีครับน้องซัมเมอร์วันนี้เราไปเที่ยวไหนกันครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว วันนี้เราไปเที่ยวไหนกันครับ หัวหินซาฟารีครับ ไปกันเลยครับก่อนอื่นเราต้องมาซื้อตั๋วนะครับ
นะครับ
ตั๋วก็จะมีทั้งหมดสามแพ็กเกจนะครับ
เราขออนุญาตนะคะ
แพ็กเกจแรกเป็นสองร้อยห้าสิบบาทนะ
ที่นี่จะมีราคาสามราคาสามแพ็กเกจให้เลือกนะคะแพ็กเกจแรกนะคะ จะเป็นการแสดงโชว์อย่างเดียวนะคะ จะมีสี่การแสดงค่ะ โชว์ช้างโชว์งูโชว์เสือโชว์จระเข้นะคะแพ็กเกจที่สองนะคะ สามารถดูโชว์ได้ทั้งสี่โชว์แถมได้ขี่ช้างอีกยี่สิบนาทีนะคะ ขึ้นเขาลงน้ำเสร็จจากหลังช้างคืนนี้เรามีบริการส่งน้ำได้ด้วย ค่ะแพ็กเกจที่สามนะคะ ยกทั้งหมดมารวมนะคะ สามารถดูโชว์ได้ทั้งสี่โชว์นะคะ ขี่ช้างได้นะคะ สามารถถ่ายรูปกับน้องๆเสือได้ด้วยค่ะ ค่ะถ่ายได้ทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ที่นี่แล้วก็สามารถถ่ายได้ทั้งสามไซส์เลยค่ะ เล็กกลางใหญ่จ้ะน้องเด็กนะครับอ๋ออันนี้
อ่าเราจะต้องติดสติ๊กเกอร์ก่อนนะครับตามแพ็กเกจที่เราได้ซื้อนะครับ
ตรงไหนครับ อีกตรงไหน
อ่าติดที่ปกครับ เราซื้อแพ็กเกจขึ้นขี่ช้างด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าน้องซัมเมอร์จะขึ้นไหมนะครับ
เดี๋ยวไปดูการแสดงเสือต่อแล้วก็ขี่ช้าง เอ้ยแล้วก็ดูโชว์ช้าง แล้วเดี๋ยวค่อยมาขี่ช้างนะคะรอบถัดไปเนาะ
ครับอะไรครับพอเราซื้อตั๋วเสร็จนะครับเราก็จะเดินมาเจอป้ายบอกทางนะครับ
นะคะ
ว่าแต่ละโซนไปทางไหนนะครับ แล้วก็จะมีร้านค้านะครับขายอาหารแล้วก็ พวกของเครื่องดื่มนะครับ เอานะครับน้องซัมเมอร์นำไปเลยครับ หลังจากเราซื้อตั๋วแล้วนะครับเราก็เข้ามาที่ทางด้านในนะครับ โซนแรกที่เราจะพบก็คือเป็นโซนของทางนกแก้วนะครับ
แมสก่อน
ครับเราจะเจอกับนกแก้วก่อนนะครับ น้องๆเชื่องมากเลยนะครับ อ่า อันนี้นกแก้วมาคอนะครับ blue and gold ครับ ซัมเมอร์สวยไหมครับ อ่าตัวนี้เขากิน เมล็ดทานตะวันอยู่นะครับ ที่นี่นะครับนกแก้วจะอยู่กันแบบปล่อยเป็นธรรมชาติเลยนะครับ นกนกแก้วค่อนข้างเชื่องเลยครับ อ่าตัวนี้นกกระตั้วนะครับน้องๆน่ารักไหมเอ่ย เขาเชื่องมากเลย ที่นี่ก็มีลิง อูรังอูตังด้วยนะครับ อ่า เขาใส่แพมเพิร์สด้วยนะครับเนี่ย
Yeah, sit down. Sit down. Sit down.
อ่า
รถ นั่งให้เรียบร้อย
เดินผ่านเฉยๆบอกว่าไม่เอาขอบคุณครับ
นั่งให้ดีนั่งให้ดี นั่งให้เรียบร้อย
เราซื้อมาสองรูปแล้วลูก
อืม
นั่งหันหน้าทางนู้น
อะไรนี่คืออะไรคะโอ้กอดอกด้วย
อ่าก็กอดอกด้วย
นั่งให้เรียบร้อย เห็นเห็น
บรรยากาศที่นี่สะอาดมากเลยอะครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ สบายเลย ทางซาฟารีจะดูแลเรื่องความสะอาด ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับ จากที่คุณพ่อเคยไปสวนสัตว์มาหลาย ๆ ที่นะครับ เรามาถึงจุดชมม้าลายแล้วนะครับซีบ้าครับ ขึ้นข้างบนครับน้องซัมเมอร์ เราไปกันเลย ม้าลายครับ รอบนี้ไม่มียีราฟเพราะว่าเขาปรับปรุงใช่ไหมครับ อ่า นี่ม้าลายซัมเมอร์ อ่า นี่ มีน้องๆมาเลี้ยงม้าลายนะครับ ซัมเมอร์รู้จักม้าลายเปล่า อ่า ลายเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละตัว นี่ซัมเมอร์ม้าลาย นี่ม้าลายสวยไหมอะซัมเมอร์ นะครับซัมเมอร์ เราไปดูการแสดงเสือกันครับป้า เร็ว การแสดงเสือจะอยู่ในถ้ำนี้นะครับ ไปกันเลยครับน้องๆ โอเคนะครับ น้องซัมเมอร์มารอดูการแสดงเสือแล้วนะครับ วันนี้คนค่อนข้างเยอะเลยครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับครูสิงห์ของเราครับ สวัสดีครับครูสิงห์และทีมงานครับ
สวัสดีครับ
พบกับน้องเสือกันได้เลยครับ Tiger ชาบา
มาแล้วครับ
ว้าวว้าว
ว้าวเยอะแยะเลยซัมเมอร์
รอบนี้ครับเสือโคร่งเสือขาวครับ Baby Tiger อายุอานามอยู่ที่สามปีครับ
ว้าว
three years old
ว้าว
น้องเสือขาวเสือโคร่งของเราที่จะมามอบความสุขให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ว้าวซัมเมอร์ดูนี่โอ้พี่เขาหาว
ในรอบนี้นะครับแขกที่อยู่บริเวณด้านนอกมุ่งห้น้าเข้าสู่ลานโชว์ของเราได้เลย
โอ อ๋อพี่เสือน่ารักไหมซัมเมอร์น่ารักไหมเอ่ย
น่ารักหรือน่ากลัว
น่ารักไหมเออตบมือตบมือ
นี่ครับเสือน้อยอนุบาลครับ Baby Tiger ของเรา
นี่ baby tiger baby tiger
เอาละครับครูสิงห์ครับก่อนอื่นก่อนใดเรามาแนะนำตัวน้องเสือกันซะก่อนครับเริ่มที่ตัวแรกครับ น้องนาคีเสือโคร่งลายพาดก่อน
อ่
Number two สาวน้อยลิกกี้
น้องลิกกี้ครับ
number three
น้องนานาครับ
น้องนานา ตัวต่อมาครับ สาวสวยเอวา the last one สาวน้อยลิซ่าครับเอาละครับสตาร์โชว์เริ่มฉากแรกเลยครับ
โอเคครับฉากแรกครับจะให้น้องเสือนะครับมาสวัสดีทักทายท่านผู้ชมก่อนเลยครับ
เอาละครับก่อนอื่นก่อนใดก่อนที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านจะชมและสัมผัสกับความน่ารัก กับความสามารถของน้องเสือโคร่งเสือขาวของเราในรอบนี้ ก่อนอื่นก่อนใดจะให้น้องเสือมาเป็นตัวแทนหัวหินซาฟารีเพื่อกล่าวคำสวัสดีกันซะก่อนครับรับหน้าที่โดยสาวสวยเอวาน้องนาคีและสาวน้อยลิซ่าของเรา
อ่า อ้ำ
มีกล้องเตรียมจับถ่าย อารับน้องเสือเข้าประจำที่แล้วมารยาทที่ดีกล่าวคำสวัสดีก่อนแล้ว น้องลิซ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่าตบมือครับตบมือ อ่าพี่เสือสวัสดีด้วยซัมเมอร์
Welcome to the Tiger Show Google ขอเสียงปรบมือกับน้องเสือและครูสิงห์อีกสักรอบอีกสักครั้งครับเอาละครับน้องเสือกล่าวคำสวัสดีจะมากระโดดไร่และจะกระโดดทะลุห่วงได้ไหมครับ พร้อมไหม มาชมกันแล้วครับ ไหวไม่ไหว โยกอีกโอ้โห
อ่าตบมือครับตบมือ
โอ้โหกระแบวางเราครับทะลุ่ไปพอดีโอ้กันเลยดูนะครับเชื่องและก็น่ารักนะครับน้องๆหนูๆไม่ต้องกลัวนะครับนี่ถึงจะเป็นเสือแต่ก็น่ารักครับ
เก ง
นี่ครับ อ่า ไหนบอกว่าเชื่อง
โอ้ซัมเมอร์เนอะเขา shake hand เขา shake hand เสือโนซัมเมอร์
เอาใหม่นะ
ครับ
เฮ้ยแน่แน่แน่แล้วก็บอกว่าเชื่องค่ะเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตกใจหมดเลย
โอ้โหนะครับน้องเสือของเราตื่นเต้นนะครับอ่า
อ่ะดูดูดู
ใจเย็นๆอ่า คุยกับช่วยแน่ไหนบอกว่าเชื่องแล้วนี่ เบาๆเออ พี่บอกพี่โบ
อ๋อ เขาสู้กับเสือซัมเมอร์
เชื่องยังไงล่ะเนี่ย
เอาขึ้นมาขึ้นมาดี
เอ๊ะพี่พี่พี่บอกพี่โบ เอ๊
อาจจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับ
อ๋อไม่ใช่ตัวนี้นะครับ
ขอเป็นน้องลิกกี้แล้วกัน
อ๋อไปทักทายน้องลิกกี้ของเราตัวนี้ไม่ใช่นะครับอ่ะน้องลิกกี้
ลิกกี้ฮัลโหล
เออแน่แน่ถอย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 เออไหนบอกว่าเชื่องอะนี่เออ
โอ้ เอาน้องนานาดีกว่า
เออ
อานานาลูกใจเย็นนะลูกจับมือโอเค
ใจเย็นๆแน่เอ๊ะเชื่องยังไง
เอ๊นานาเป็นอะไรครับ
เป็นเสือค่ะ
แล้วนานาต้องการอะไรครับ
ต้องการอยากจะประลองฝีมือกับครูสิงห์สักหน่อยอยากทดสอบวิชากันสักครั้ง
เดี๋ยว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 เอาอย่างนี้เลยเหรอครับ
เอากันอย่างนี้เลยครับเอาให้ขาดกันไปคนละข้างเลย
แต่ว่าผมไม่เป็นมวยนะครับ
ไม่เป็นมวยนะอ้าวแล้วจะทำยังไงดี
เดี๋ยวให้ผู้ช่วยของเราครับมาสาธิตให้ชมกันแล้วกัน
โอ้โหมีผู้ช่วยด้วยอ้าวเชิญครับผู้ช่วยครับอยู่ไหนผู้ช่วย อาเชิญครับอามาสิครับเออมาอาเชิญครับเสียงปรบมือกับผู้ช่วยครูของเราหน่อยนี่ครับเป็นนักมวยเก่านะครับคนนี้นี่ครับเดี๋ยว
นี่ซัมเมอร์มาดูเขาสู้
ต้องบอกก่อนนะครับ
จะมาสาธิตให้ดู
อ่ะผู้ช่วยของเรานะครับเคยเป็นศิษย์ของบัวเก่ามาก่อนนะครับบัวขาว
โอ้โหนะครับเป็นศิษย์บัวขาวนะครับฉายาของเขา
ฉายาของเขานะครับ
นี่ซัมเมอร์เขาจะสู้กับเสือครับ
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ใช่ครับผม
อ้าวโอเค
อ่ะพร้อมหรือยังครับ น่าจะพร้อมครับผม
เฮ้ยพร้อมสิครับ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับเชิญเลยครับ
อ่ะเราเป็นนักมวยไม่ต้องกลัวครับมาดูครับอ่าครับลองนึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอ่าครับเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เสืออยู่นี่เฮ้ยโอ้ยังไม่ได้โดนเลยจะไปกลัวทำไมเข้าไป เออ เฮ้ย เอาเข้าไปสิเออเออเขาดูอยู่เฮ้ยเอาเขาเข้าไปสิ
เอาเลยครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราเป็นนักมวย เออเออ เฮ้ยเอาเอาเอา
เอาไปไหนล่ะ
จะไปไหน
ทำไมล่ะ
โอ้โห
แล้วบอกเป็นนักมวย
โอ้โหเอายังไงครับครู
อ่ะ music
อ่ะมาดู
นี่ซัมเมอร์
จัดให้เลยครับคู่เอกนำรายการ
เขาสู้กับเขาสู้กับเสือแล้วครับ
แอบนี่ เอาครับพึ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 บเฮ้ย โอ้ยไม่ตอบโต้นี่แอบ
ครับจะเป็นฉากสุดท้ายกันแล้วนะครับจะให้น้องเสือนะครับมาเป็นตัวแทนหัวหินซาฟารีกราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ
The Last Two จะเป็นฉากสุดท้ายของเราแล้วนะครับก่อนไปก่อนลาอาขอบคุณครับอารับก่อนไปก่อนลาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็หวังว่านะครับทีมงาน Baby Tiger กับน้องเสือขาวเสือโคร่งของเราอานะครับน้องเสือของเราอายุแค่สามปีนะครับกับความน่ารักแสนรู้ของน้องเสือของเราก็หวังว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับจะชื่นชอบและถูกอกถูกใจกับทีมงานมิสเตอร์สิงห์ของเราที่จัดเตรียมไว้รอแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก่อนไปก่อนลานะครับมารยาทที่ดีกล่าวคำขอบคุณก่อนแล้ว
โอเคขอบคุณ
อ่าขอบคุณครับ
น้องลิซ่านาคีลิกี้ขอบคุณครับขอบคุณจ้า
อ่า
Thank you very much ขอบคุณมากครับ และก็ขอขอบคุณทีมงานมิสเตอร์สิงห์นะครับและทีมงานที่
นกเงือกครับน้องๆรู้จักไหมเอ่ย อ่า นกเงือกครับซัมเมอร์ นกเงือกอุ้ยเขาน่ารักมากเลยเขาเชื่องมากเลย นกเงือกครับเขาจะอยู่เป็นคู่ครับ อ่าอันนี้นกเงือกนะครับปากใหญ่เลยเห็นเปล่า อุ้ย โซนด้านหลังนี่นะครับน่าจะเป็นโซนใหม่นะครับที่เขากำลังจะสร้างนะครับ แล้ววันนี้ไม่มียีราฟนะครับเพราะว่าพอดีเขาบอกว่าเขากำลังจะปรับปรุงพื้นที่นะครับ น่าจะเป็นโซนตรงนี้นะครับที่อนาคตจะให้ยีราฟอยู่นะครับ เรามาดูในส่วนของเสือโคร่งไซบีเรียนะครับเขานอนอยู่นะครับ อืม ซัมเมอร์เห็นเปล่า เขานอนกลางวันอยู่พี่เสือโคร่งไซบีเรียครับตัวนี้ ตรงนี้นะครับจะมีคนเข้ามาเลี้ยงเสือนะครับ นี่ซัมเมอร์ มาดูพี่เขาเลี้ยงเสือครับ อ่า นะครับก็จะมีน้องๆมาเลี้ยงเสือนะครับ อ่า ซัมเมอร์กล้าเลี้ยงเสือเหมือนน้องเขาเปล่า อู้อู้อู้หนึ่งเขาเลี้ยงเสือครับซัมเมอร์ <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงเอ้ย โอ้ เขาเกาะน่ารักมากเลยครับ นี่ดูกันใกล้ๆเลยครับเสือ อืม อ่านี่นะครับอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เสือขาวนะครับ อู้อู้ อ่าเขากำลังจะกินแล้วครับอ้ำแล้ว มีคนมาเลี้ยงเสือเยอะแยะเลยนะครับ อืม อ๋อเนี่ยซัมเมอร์ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ ที่นี่ค่อนข้างมีเสือเยอะเลยนะครับหัวหินซาฟารี มีเสือหลายสายพันธุ์เลยล่ะครับ น้องๆสามารถมาเลี้ยงเสือได้นะครับเนี่ยครับมีคนเลี้ยงเยอะเลยครับ อู้ซัมเมอร์กลัวเหรอ นี่ตัวนี้น่ารักไหมครับน้องๆ ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ เสือพวกนี้จะไว้ถ่ายรูปกับ น้องๆอ่ะนะครับ เขาก็จะมีแพ็กเกจถ่ายรูปกับเสือนะครับเนี่ยครับเราก็จะเข้าไปถ่ายที่กรงเสือครับ มุมนี้ก็จะเป็นที่บริการถ่ายรูปกับเสือนะครับ
เมื่อกี้เข้าไปก็กลัวอยู่เฮ้ยก็ไปใจกล้ามากเลย
น้องๆก็จะเชื่องอะนะครับจุดนี้ ที่นี่ก็จะมีบริการจุดล้างมือด้วยนะครับหลังจากที่เราป้อนอาหารเสือแล้วนะครับ ก็จะมีจุด ล้างมือ โซนนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณโดยรอบของกรงเสือนะครับก็จะมีกรงเสืออยู่รอบเลยนะครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ข้อดีเลยนะครับของหัวหินซาฟารีคือความสะอาดนะครับคุณพ่อว่าที่นี่สะอาดมากนะครับ ไม่มีกลิ่นเลยแล้วก็ ค่อนข้างร่มรื่นครับ จัดเป็นโซนอย่างดีเลยครับ ที่นี่เน้นความสะอาดเป็นหลักเลยนะครับบริเวณโดยรอบ อันนี้เสือชีต้าครับ
ใช่ครับ ส่วนผมชีเปลือยครับ
อ่า น้องๆสามารถมาถ่ายเซลฟี่กับเสือชีต้าได้นะครับตัวนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
หนึ่งปีเก้าเดือนครับ
อ๋อ อ๋อตัวนี้ดุไหมครับเนี่ย
ไม่ดุครับ
โหดูเขี้ยวยาวเฟี้ยวเลยนะเนี่ย โอ้เขี้ยวแหลมเลยเห็นไหมเขาจับเขี้ยว พี่เสือด้วยน้องๆโอ้ครับเรามาถึงวันนี้เรามาดูโชว์ช้างกันต่อนะครับ ที่หัวหินซาฟารีครับ ช้างเยอะแยะเลยครับ แล้วก็มีน้องๆไปถ่ายรูปกับช้างอะนะครับ อ่ามาดูน้องช้างปาลูกโป่งนะครับน้องๆ
โอเค Miss ออมสิน The first show Miss ออมสิน โอเค Action
ปาแล้วครับ
Go.
ปิ้ว โอ้
Wow, one point หนึ่งคะแนน Very good. โอเค Miss Dabo Action
ตัวต่อไปนะครับ
Go.
ปู โอ้
น่าเสียดายดาโบเสียเส้นยาแทงเดียว ลูกที่สองค่ะออมสินโอเค ออมสิน go.
มาแล้วครับ โอ
แหม้ เสียเส้นยาแทงเดียวเหมือนกันครับดาโบแก้ตัวใหม่น้องจ๋า
อ่าตัวถัดไปครับ
Action Go.
ปิ้ว โอ้โห
อ้า วหนึ่งต่อหนึ่งคะแนนครับตอนนี้เอาละครับหนึ่งต่อหนึ่งคะแนน ออมสินลูกที่สามจะทิ้งห่างน้องหรือเปล่า Action Go. แหมหลุดมือไปสักหน่อยค่ะน้องออมสินดาโบเป็นโอกาสดีนาทีทองดาโบ Action Go.
โอ้
แหมนิดเดียวครับน้องดาโบลูกสุดท้ายครับออมสินว่าไงขอกำลังใจท่านผู้ชมหน่อยครับขอเสียงปรบมือกับน้องออมสินหน่อยครับ
โอ้ไม่โดนนะครับน้องๆ
ออมสินจ้า ลูกสุดท้าย กำลังใจล้นหลามเลยทีเดียวออมสินจะแตกหรือไม่
โอ้
อยากได้หนึ่งคะแนนครับ ดาโบลูกสุดท้ายว่าไงครับอยากได้กำลังใจเหมือนกันครับขอเสียงปรบมือกับดาโบหน่อยครับ ดาโบ แตกลูกนี้ชนะเลย Action
โอ้โอ้
แตกหรือไม่
ปาแล้วครับฟุ๊บ เอ้ย
ขอเสียงปรบมือกับน้องช้างหน่อยครับ Please clap your hands โอเคท่านผู้ชมครับเห็นน้องช้างแสดงได้ถูก วันนี้มาพบกับผู้รักษาหน้าประตูของเราครับน้องดาวเด่นนี่ดาวเด่น goalkeeper อ่ะน้องยูกิมาถ่ายรูปหน่อย โอเคกรรมการครับลูกแรก ส่งลูกนี้กับน้องนิวเยียร์คิก
โอ้
ออมสินว่ายังไงน้องเอ๋ยลูกนี้คิก
โอ้
หนึ่งประตูครับน้องออมสินดาโบ ตั้งหลักตั้ง
เอาละครับเตะครับปึ้ง อุ้ยออกครับ
โอเคนิวเยียร์ ว่ายังไงครับ
เตะแล้วครับเปี้ยงโอ้
เอาละครับกรรมการตามจับลูกนี้มากันส่งให้กับน้องออมสิน คิก โอเค ดาโบ ขยับหาที่ราคาดาโบจากคิก น้องนิวเยียร์ว่ายังไง ติดกรรมการหลบดีๆนะกรรมการจ๋า โอเค ออมสินว่ายังไงพี่ใหญ่ของเราคิก
อ้าว
มาชมครับดาโบ กรรมการจับลูกที่มาก็ส่งให้กับดาโบ คิก มาชมลูกตั้งเตะกันบ้างท่านผู้ชมนะครับลูกจุดโทษครับตอนนี้ เอาละครับลูกจุดโทษครับลูกแรกน้องนิวเยียร์ ขยับซ้ายขยับขวาครับนิวเยียร์
เตะแล้วครับ
อยากเป็นผู้รักษาหน้าประตู super save ดาวเด่น เอาละครับดาโม ว่าอย่างไรน้องเอ๋ยคิก ลูกสุดท้ายครับตอนนี้ ลูกสุดท้ายครับพี่ใหญ่ของเราออมสินมีออมสิน last ball คิก ขอเสียงปรบมือกับน้องชายนะครับพี่เจ้าแดง เอาละครับมาชมครับผู้รักษาหน้าประตูเข้ามากันบ้าง น้องดาวเด่น โอเคนี่ดาวเด่น ขยับซ้ายขยับขวาน้องดาวเด่น แหกขวา โทษ
ชุด โอ้
ออมสินพี่ใหญ่ของเราครับตอนนี้สาวผมยาว จะชูได้ไหมเอ่ย
ชุดแล้วครับ
ยาวของเรา
ชุด เข้าไหมเอ่ยสมะชุด ไม่เข้าครับ
ดาโบ น้องดาโบแก้ตัวใหม่ครับ ชมจ๋า action
โอ้โอ้
shoot
ชุดไม่ถึงครับ ซัมเมอร์อย่ามากวนป้า
โอเคค่ะ น้องดาวเด่น ดาวเด่นขยับหาที่หาทางครับขยับซ้ายขยับขวา
ชุดแล้วชุด
action shoot
อ้าวเข้าแล้วครับ
หนึ่งคะแนนครับ โอเค อยากให้คะแนนไล่เวทมนต์หน่อยออมสินจ๋าโอ้ เพีย
อ๋อ
ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องได้ด้วยคาถาครับออมสิน ชุด แม่ สงสัยเวทมนต์เสื่อมแล้วผู้ขับขี่ ลูกสุดท้ายครับของน้องดาโบ เอาละครับดาโบลูกสุดท้าย ขอแม่นๆดาโบเคยทำได้นะ น่าเสียดายดาโบเอาละครับลูกสุดท้ายครับของน้องดาวเด่น ดาวเด่นลูกสุดท้ายขยับหาที่หาทางน้องหน่อย action shoot แม่ออมสินลูกสุดท้ายเฮ้ยออมสินจะไปไหนขี้โกงหรือเปล่า one two shoot จะเข้าหรือเปล่าลูกนี้อ้าวแป้งบาสหนีไปแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
ไปแย่งที่ทำไมล่ะ ตามไปชุดจะเข้าหรือเปล่า ไม่เข้าอายท่านผู้ชมนะ มาเยอะด้วยสลับดัก เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวน้องซัมเมอร์จะไปนั่งช้างนะครับ น้องช้างชื่อน้องอะไรนะบุญเงินเหรอครับ บุญน้องบุญเงินนะครับซัมเมอร์เดี๋ยวเราจะขี่น้องบุญเงินกันนะครับ อ่าพี่ช้างเรามาแล้วนะครับซัมเมอร์ น้องซัมเมอร์ อ่า อ่า มาแล้วพี่ช้างมาแล้วครับ
โยกหัว
อ่าซัมเมอร์เราขี่ช้างแล้วนะครับ
โอ้ซัมเมอร์เก่งจังเลยขี่ช้างเก่ง
โอ้อู้ วู้วู้ อ่า
ไม่ยอมเดินครับ เดี๋ยวต้องรอให้เขาดัน
อ๋อ
เขาติดกับ
นี่นะครับก็จะมีช้างเยอะเลยครับ อ่าเดี๋ยวเราจะนั่งช้างไปเที่ยวกันครับน้องๆโอ้ภาพจะโยกหน่อยนะครับ อ่าพี่ช้างเดินแล้วครับ
ต้องดันครับ
ฮึบ อ๋อ
ซัมเมอร์เก่งจังเลยนั่ง้ช้างนะลูก
อ่าอู นี่เราขี่ช้างกันซัมเมอร์
อ่ะป๊าป๊ามองกล้อง
อ่ามองกล้องหน่อยครับซัมเมอร์ด้านซ้ายมือเนี่ยครับ อ่า
ไอ้นี่เขาเรียกโรงช้างครับ
อ๋อซ้ายมือเรานี่คือโรงช้างนะครับก็เป็นจุดที่ว่าพักช้างใช่ไหมครับ
ควานก็จะอยู่เฝ้า
อืมก็คือช้างนี่คือของใครของมันใช่ไหมครับ
ต้องผูกเปนอนด้วยครับ
อ๋ออ๋อต้องนอนอยู่ด้วยกันเลยเหรอครับ
แล้วก็โยนหญ้าให้เขาทั้งวันครับ
อ อืม
คอยโยนหญ้าให้เขา
ครับก็อ๋อแบ่งหน้าที่กันคน ตัดหญ้าก็ตัดหญ้า
ตัดของใครของมันครับ
อืมอ๋อ
ตัดให้
กวานตัดเองเหรอครับ
ใช่ครับ
อืมครับ อ่าเราขึ้นจากช้างแล้วนะครับอึ๊บหนักเลยครับคนนี้ ฮึบ อึ๊บอ่า
ให้กล้วยเหรอ
ซัมเมอร์จะให้กล้วยให้กล้วยพี่ช้างเหรอครับ
ให้ยังไงคะ
อ่า
หยิบป้อนได้เลยจ้า
อ่า อ่าซัมเมอร์ป้อนกล้วยพี่ช้างครับนี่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 พี่ช้างใส่ในงวงครับใส่ในงวงแบบแม่นี่ เอ้ยไม่โยน เอาไปโยนแล้วก็ล่วงเลยอ่ะ นี่นี่ดูแม่ป้อนกล้วยพี่ช้าง เฮ้ยซัมเมอร์เดี๋ยวหล่นครับ อ่าอ่าเนี่ยน้องน้องน้องยื่นป้อนให้เขาเลยครับ นี่ซัมเมอร์ดูนี่ เอากล้วยดิบเขาก็กินนะครับ อ๋อทานได้หมด อืม นี่ซัมเมอร์ดูแม่ป้อนกล้วยพี่ช้าง ป้อนไหมป้อนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช้างเขาเก็บเองครับ อ่า อ่า bye bye พี่ช้างก่อนซัมเมอร์ bye bye พี่ช้างครับ bye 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 อ่า อ่า อ่าเขาเก็บแล้วครับนั่นเขาเก็บแล้ว อืม อ่ายายเขาไปแล้วนะครับ ซัมเมอร์ bye bye หน่อยครับ bye bye แพ็กเกจที่เราไปนะครับถ้าเราไปดูช้างเขาจะมีน้ำมาให้นะครับกับผลไม้หลังจากที่เราไปขี่ช้างเสร็จแล้วนะครับ ตามนี้เลยครับน้องๆหลังจากที่เราไปขี่ช้างมาแล้วเขามีถ่ายบริการถ่ายรูปด้วยนะครับดูครับ น่ารักไหมเอ่ยน้องๆอ่าสองร้อยบาทนะครับไว้เป็นที่ระลึกได้นะครับ ซัมเมอร์ครับเรากลับแล้วครับบ๊ายบายก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับกลับแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับจุ๊บจุ๊บด้วย ส่งจุ๊บด้วยครับ